กาลครั้งหนึ่งไม่นานนัก มีบัณฑิตหนุ่มผู้หนึ่ง อดีตก่อนที่เขาจะมาอยู่ที่เมืองแห่งนี้ ก่อนจะได้เป็นบัณฑิตนั้น เขาเคยเป็นคนที่มาจากถิ่นฐานที่ทุรกันดาร ห่างไกลความเจริญ จนไม่รู้จักแม้แต่การใส่รองเท้า และไม่รู้หนังสือ
ท่านลุง คนเมืองนี้เขาสวมอะไรใส่เท้ากันอย่างนั้นหรือ อ๋อ เขาเรียกว่ารองเท้าน่ะสิ สวมแล้วเท้าจะได้มิสกปรก และเวลาเดินไปไหนมาไหน จะได้มิโดนหนามทิ่มตำอย่างไรล่ะ ท่านลุง พวกลูกค้าเขาก้มหน้าก้มตาดูอะไรบนกระดาษกันอย่างนั้นหรือ ข้าสังเกตเห็นหลายคนแล้วที่ทำอย่างนี้ อ๋อ นั่นเขาเรียกว่าอ่านหนังสือนะส่วนกระดาษที่เป็นปึกๆนั่น เขาเรียกว่าหนังสือ ข้างในจะมีตัวหนังสือเขียนเรื่องราวต่างๆ เหมือนกับที่เราฟังจากคนพูดนั่นแหละ แต่เป็นการรับรู้เรื่องราวผ่านการดูบนกระดาษแทน แค่กระดาษก็มีเรื่องราวออกมาได้ เหมือนกับการได้ฟังเลยอย่างนั้นหรือ ช่างน่าอัศจรรย์จริงแท้ ข้าอยากจะอ่านหนังสือเป็นบ้างจัง โอ้ย อ่านหนังสือมันมิใช่เรื่องง่ายๆนะ มันต้องได้เรียน ขนาดข้าเคยเรียนสมัยยังเด็ก ยังอ่านออกแค่3ตัวเอง
แม้จะไม่มีเงินทอง แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนใฝ่เรียนรู้และมีความขยันหมั่นเพียร เขาจึงพยายามฝึกฝนเรียนรู้ด้วยตนเองด้วยการหาตำรามาอ่าน
คนขายตำรา มีตำราหัดอ่านเขียนหนังสือบ้างไหม
มีสิพี่ชาย ปกติเล่มละ12ตำลึง แต่เห็นว่าพี่ชายดูเป็นคนซื่อบื้อ เอ้ย ซื่อๆ ข้าลดให้เหลือเล่มละ10ตำลึงก็แล้วกัน จนในที่สุดเขาก็สามารถอ่านเขียนหนังสือได้จนหมดทุกตัว
มีธรรมดาเลยนะเจ้านี่ หัวของข้าน่ะหรือท่านลุง เท้าของเจ้าต่างหาก เจ้านี่ชอบหาอะไรใส่หัว แต่ไม่ชอบหาอะไรใส่เท้า ไปหาซื้อรองเท้ามาใส่ได้แล้วนะข้าว่า ฮ่าฮ่า
แต่เขาก็ไม่เคยหยุดการพัฒนาตนเอง เขายังคงเรียนรู้ศาสตร์ด้านอื่นๆเพิ่มเติม จนสามารถสอบเข้าเป็นบัณฑิตได้สำเร็จ เคล็ดวิชาปัญญายุทธ์แสนสุดลึกล้ำ ผู้ฝึกปรือจนครบถ้วนกระบวนท่า ย่อมเป็นผู้เยี่ยมยุทธ วิชาฟื้นความทรงจำ อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่เขาฝึกฝนร่ายกลอนกับหญิงสาวคนสนิทอยู่นั้น อันว่าน้ำย่อมเยือกเย็นและรินไหล
อันว่าไฟย่อมลุกลามและเร่าร้อน
อันว่าฝน ฝน
ฝนและอะไรต่อล่ะ
ฝนจะตกอีกแล้วนะสิ ขณะนั้นก็เกิดฝนตกขึ้นมาพอดี
ทำไมร่ายกลอนบทนี้ทีไรฝนต้องตกทุกทีเลยนะ
เรารีบไปหาที่พักหลบฝนกันก่อนเถิด พวกเขาวิ่งหาที่พักหลบฝน แต่ในระหว่างทาง พวกเขาก็ได้พบกับชายแก่คนหนึ่งนอนสลบอยู่ที่ริมทาง จึงได้เดินเข้าไปช่วยเหลือ
ท่านลุง ท่านเป็นอะไรหรือเปล่า
ท่าทางศีรษะเขาจะบาดเจ็บนะ
เช่นนั้นเรารีบช่วยพาไปสำนักพยาบาลกันก่อนดีกว่า
เมื่อไปถึงสำนักพยาบาล
ท่านบัณฑิตมิต้องเป็นกังวล สภาพภายนอกของคนไข้มิได้เป็นอะไรมาก เพียงแต่ว่าศีรษะได้รับการกระทบกระเทือนมา จึงมิรู้ว่าจะส่งผลกับสมองบ้างหรือเปล่า
เมื่อชายแก่คนนั้นฟื้นขึ้นมาก็ปรากฏว่า
ที่นี่ที่ไหนอย่างนั้นหรือ ที่นี่คือสำนักพยาบาลน่ะ ท่านปลอดภัยแล้วล่ะท่านลุง ว่าแต่บ้านของท่านอยู่ที่ไหนล่ะ ข้าจะพาไปส่ง ข้าจำไม่ได้ แล้วข้าคือใครอย่างนั้นหรือ อ้าวท่านลุง ถ้าท่านไม่รู้ แล้วใครจะรู้ล่ะ
ชายแก่คนนั้นเมื่อฟื้นขึ้นมากลับจดจำอะไรไม่ได้เลย
เป็นอย่างที่คิดไว้ไม่มีผิด คนที่สมองได้รับการกระทบกระเทือนมาอย่างหนัก ก็อาจทำให้สูญเสียความทรงจำได้ แล้วอย่างนี้ต้องทำอย่างไรดีล่ะครับท่านหมอ ข้าเองก็ยังมิรู้วิธีรักษาเหมือนกัน คงต้องปล่อยให้ความทรงจำกลับคืนมาเองแหละนะ
เมื่อเป็นเช่นนั้น บัณฑิตจึงตัดสินใจให้ชายแก่พักอาศัยที่บ้านของเขาไปก่อน
ทำอย่างไรจึงจะทำให้ความทรงจำของคนที่สูญเสียไปกลับคืนมาได้นะ
หญิงสาวคนสนิทของบัณฑิตจึงได้เสนอความคิดขึ้นว่า ข้าว่าเราลองไปขอคำชี้แนะจากท่านอาจารย์เฉินกุ้ยเซียงที่เขาปัญญายุทธสักหน่อยดีไหม บางทีท่านอาจจะมีเคล็ดวิชาที่สามารถฟื้นความทรงจำก็เป็นได้
ดีเหมือนกัน
เมื่อคิดได้ดังนั้น รุ่งเช้าวันต่อมา พวกเขาจึงพากันเดินทางไปยังเขาปัญญายุทธโดยพลัน เมื่อไปถึงเขาปัญญายุทธ์
คารวะท่านนักพรต
คารวะท่านนักพรต มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดอย่างนั้นหรือ
ท่านอาจารย์ ท่านลุงผู้นี้สูญเสียความทรงจำ ท่านพอจะมีเคล็ดวิชาที่ฟื้นความทรงจำที่สูญเสียไปแล้วให้กลับคืนมาได้หรือไม่
ฟื้นความทรงจำที่เสียไปแล้วให้กลับคืนมาอย่างนั้นหรือ
ครับ
ก็พอมีวิธี ความทรงจำของคนเรานั้นมีความแปลกและมหัศจรรย์ สิ่งที่เราคิดว่าลืมไปแล้ว แต่วันดีคืนดีเมื่อมีสิ่งกระตุ้นที่เหมาะสม ก็กลับทำให้นึกขึ้นมาได้
แล้วสิ่งที่จะกระตุ้นความทรงจำได้คืออะไรอย่างนั้นหรือ
เฉินกุ้ยเซียงจึงก้มลงเขียนตัวหนังสือบางอย่างลงบนกระดาษ แล้วยื่นให้บัณฑิตดู ท่านบัณฑิต ท่านเห็นสิ่งที่ข้าเขียนลงบนกระดาษแผ่นนี้หรือไม่
เห็นสิครับ ท่านอาจารย์เขียนตัวเลข 1 2 4 5 6 เอ๊ะ รู้สึกจะข้ามไปเลขหนึ่งนะครับ
เลขอะไรอย่างนั้นหรือ
ก็เลข3น่ะสิครับ ท่านคงเผลอลืมเขียนเลข3ลงไปเป็นแน่
นี่แหละคือวิธีฟื้นความทรงจำที่สูญเสียไปให้กลับคืนมา
เอ๊ะ อย่างไรอย่างนั้นหรือ ข้าน้อยยังมิเห็นเข้าใจเลย
ท่านคงเห็นแล้วว่าแม้ข้อมูลจะขาดหายไป แต่เราก็ยังสามารถต่อเติมส่วนที่ขาดหายไปให้สมบูรณ์ได้ จากการปะติดปะต่อสิ่งที่อยู่รายล้อม ความทรงจำที่ขาดหายไปก็เฉกเช่นเดียวกัน หากจะฟื้นส่วนที่ขาดหายไป ก็ต้องอาศัยสิ่งที่อยู่รายล้อมความทรงจำนั้น สิ่งที่รายล้อมความทรงจำเป็นอย่างไรอย่างนั้นหรือคะ อาจจะเป็นรูป รส กลิ่น เสียง หรือเหตุการณ์สำคัญบางอย่างที่เคยประสบ สิ่งเหล่านี้เปรียบเหมือนชิ้นส่วนที่จะช่วยปะติดปะต่อเรื่องราว ให้ความทรงจำส่วนที่ขาดหายไป กลับคืนเป็นรูปเป็นร่างเหมือนเดิมขึ้นมาได้ พวกเจ้าต้องหาให้เจอ เมื่อได้รับคำชี้แนะจากเฉินกุ้ยเซียงแล้ว บัณฑิตจึงได้ขอตัวลากลับ
ขอบคุณท่านอาจารย์ที่ช่วยชี้แนะ ข้าน้อยจะลองไปค้นหาดู
เมื่อบัณฑิตลงจากเขาปัญญายุทธ์
เจ้าว่าเราควรทำอย่างไรกันต่อดี
เราต้องให้ท่านลุงได้พบเจอและสัมผัสสิ่งที่อาจจะช่วยกระตุ้นความทรงจำ ข้าว่าลองพาท่านลุงไปเดินดูสถานที่ต่างๆในเมืองดูดีกว่า เผื่อท่านลุงเห็นอะไรแล้วจะเกิดจำอะไรขึ้นมาได้บ้าง
ดีเหมือนกัน
เมื่อคิดได้ดังนั้น ทั้งหมดจึงพากันเดินไปยังตลาด
เป็นอย่างไรบ้างท่านลุง พอจะมีอะไรที่คุ้นหรือเจอคนที่รู้จักบ้างหรือเปล่า ยังไม่มีเลย
พวกเขาเดินไปหลายที่ แต่ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะสำเร็จเลย ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงพวกคนขายของกินตะโกนกันว่า
เกาลัดครับเกาลัด อมยิ้มน้ำตาลปั่นครับ ทัวครับทัว
เอาอย่างนี้ลองหาของกินมาให้ท่านลุงกินดีไหม บางทีรสชาติของอาหารอาจจะได้ผลก็ได้นะ
ดีเหมือนกัน
เมื่อคิดได้ดังนั้น พวกเขาจึงพยายามเอาของกินต่างๆ มาให้ลุงคนนั้นลองกินดู เป็นอย่างไรบ้างท่านลุง
อร่อยดี แล้วพอจะนึกอะไรออกบ้างไหม ยังเลย
ข้าว่าคงต้องค่อยเป็นค่อยไป คงจะไม่ใช่จะเจอได้ง่ายๆหรอก
นี่ก็เริ่มเย็นมากแล้ว ข้าว่าเรากลับบ้านกันก่อนดีกว่านะวันนี้
ขณะที่พวกเขากำลังจะเดินทางกลับบ้านกันอยู่นั้น ก็เผอิญฝนเกิดตกลงมาอย่างกระทันหัน
ฝนตกแล้วรีบหาที่หลบฝนกันก่อนเถิด เดี๋ยวจะมิสบาย
พวกเขาจึงพากันวิ่งหาที่พักหลบฝน แต่ด้วยความไม่ระมัดระวัง ลุงคนนั้นก็เผลอก้าวพลัดตกลงรางระบายน้ำอย่างไม่ตั้งใจ
อาจารย์
ท่านลุงตกลงไปในน้ำแล้ว
เป็นอะไรมากหรือเปล่าท่านลุง ข้าไม่เป็นไรหรอก
แต่ทันใดนั้น
ข้ารู้สึกคุ้นๆกับความรู้สึกนี้ ข้าจำได้แล้ว ข้าเป็นพ่อค้าจากต่างเมือง กำลังนั่งเรือมาที่เมืองนี้ เพื่อจะมาซื้อสินค้า แต่เผอิญวันนั้นฝนตกหนัก ข้าจึงพลัดตกจากเรือ รู้สึกว่าความทรงจำของข้าจะกลับคืนมาแล้วแหละ อย่างนั้นก็ดีเลย
ข้าว่าเรารีบช่วยกันนำท่านลุงขึ้นมาก่อนเถิด เดี๋ยวจะกลายเป็นป่วยแทน
เกือบลืมไป
และแล้วพวกเขาก็สามารถฟื้นความทรงจำให้ชายแก่ได้สำเร็จ เมื่อชายแก่หายดีแล้วก็ได้ขอตัวกลับไปยังบ้านเมืองที่เขาจากมา
ขอบคุณพวกเจ้าทั้งสองมาก ข้าจะมิลืมบุญคุณของพวกเจ้าเลยชั่วชีวิต มิเป็นไรหรอกท่านลุง เห็นผู้เดือดร้อน บัณฑิตต้องช่วยเหลืออยู่แล้ว
เดินทางดีๆนะท่านลุง
คราวนี้ข้าจะนั่งดีๆ เกาะเรือให้ดีๆเลยแหละ
และแล้วเรื่องราวที่แสนวุ่นวายก็คลี่คลายลงได้ด้วยดี หลายเดือนต่อมา ขณะที่บัณฑิตปฏิบัติราชการอยู่ ก็ได้มีคนต่างชาติสองคนเดินทางมาขอพบเสนาบดี
พวกไอมาจากดินแดนตะวันตก นายพลของเราทราบมาว่าข้าวที่นี่มีรสชาติดีเลิศจึงอยากเจรจาขอซื้อเป็นจำนวนมากแบบรัฐต่อรัฐ พวกท่านว่าอย่างไรนะ ขอใหม่อีกทีสิ ข้าวน่ะ พวกไออยากได้ข้าวที่เอาไว้กินน่ะ ฮะ พวกท่านไอก็เลยอยากกินข้าวอย่างนั้นหรือ กินไม่ได้หรอก เดี๋ยวฟันหักหมดพอดี ถ้าไอก็ต้องไปหาหมอ โนโน อ้าว หัวโนด้วยอย่างนั้นหรือ
เมื่อพูดจากันไม่รู้เรื่อง พวกคนต่างชาติพวกนั้นจึงขอตัวลากลับ
เช่นนั้นวันนี้พวกไอขอลา วันหลังหากผ่านมาจะแวะมาอีกก็แล้วกัน อ๋อ ได้ได้ เด็กๆส่งแขก
เมื่อชาวต่างชาติกลับไปหมดแล้ว เสนาบดีจึงได้เรียกให้บัณฑิตเข้ามาพบ
ข้าว่าเป็นแบบนี้ก็น่าเสียดายนะ ที่เราพูดจาสื่อสารกับพวกคนต่างชาติมิรู้เรื่องทำให้เสียโอกาส เพราะได้ยินมาว่าคนต่างชาติเขามีสินค้าต่างๆที่เรามิมีเยอะเลย เช่นพวกยารักษาโรคและเครื่องไม้เครื่องมือแบบใหม่ๆ หากเราสามารถสื่อสารกับพวกเขาได้ บ้านเมืองของเราน่าจะได้ประโยชน์มากเลย แล้วท่านเสนาบดีเห็นว่าควรทำอย่างไรอย่างนั้นหรือ บัณฑิต ข้าได้ยินมาว่าเจ้ามีความสามารถในการเรียนรู้ด้านภาษา สามารถหัดเรียนเขียนอ่านได้ด้วยตนเองในเวลาอันสั้น จนสามารถสอบเข้าเป็นบัณฑิตได้ ใช่หรือไม่ ใช่แล้วครับ เช่นนั้นเจ้าว่าเจ้าพอจะสามารถเรียนรู้ภาษาของพวกคนต่างชาติได้หรือไม่ ข้าว่าคงไม่เหลือบากว่าแรง เช่นนั้นก็ดีเลย ขอให้เจ้าไปฝึกหัดมา ต่อไปข้าขอมอบหมายให้เจ้ารับหน้าที่ในการเจรจากับพวกคนต่างชาติก็แล้วกัน ได้ครับ
เมื่อเป็นเช่นนั้น บัณฑิตจึงพยายามหาตำราภาษาต่างชาติมาศึกษา
เจ้าพอที่จะมีตำราหัดพูดเรียนเขียนอ่านภาษาต่างชาติบ้างหรือไม่
ก็พอมีอยู่ แต่ว่าภาษาต่างชาติมันค่อนข้างยากนะ ข้าเองก็เคยลองฝึก แต่ก็ยังไม่ค่อยเอาไหนเลย
แต่ข้ามั่นใจว่าต้องทำได้อย่างแน่นอน คงไม่ต่างจากภาษาของเราสักเท่าไหร่หรอก
บัณฑิตหมั่นอ่านและท่องตำราภาษาต่างชาติอย่างหามรุ่งหามค่ำทุกวัน จนหลายเดือนผ่านไป พวกคนต่างชาติก็ได้กลับมาที่เมืองนี้อีกครั้ง
บัณฑิต เห็นว่าเจ้าหัดพูดภาษาต่างชาติมาหลายเดือนแล้ว ไหนลองเข้าไปเจรจากับเขาดูสิ ได้ครับ
บัณฑิตเข้าไปพูดคุยกับพวกคนต่างชาติด้วยความมั่นใจ
Good morning, how are you? I am fine, thank you. And you? Fine, thanks. Sit down.
แต่พอจะสื่อสารกันจริงๆ บัณฑิตกลับไม่สามารถสื่อสารออกไปได้ และคำศัพท์ที่เคยท่องจำแทบเป็นแทบตายก็แทบจำไม่ได้ เมื่อเจอประโยคยาวๆก็ฟังไม่รู้เรื่อง
พวกไอมียารักษาโรคแบบใหม่ๆ เป็นเม็ดเม็ดกินสะดวก มิต้องต้มให้เสียเวลา พวกยูสนใจไหม ท่านช่วยพูดช้าๆลงสักหน่อยได้หรือไม่ โอ้ย อีกแล้ว
เมื่อเป็นเช่นนั้น พวกคนต่างชาติจึงได้ขอลากลับไปอีกครั้ง
เช่นนั้นวันนี้พวกไอขอลา วันหลังหากผ่านมาจะแวะมาอีกก็แล้วกัน ได้ เด็กๆส่งแขก
เมื่อพวกคนต่างชาติกลับไปหมดแล้ว เสนาบดีจึงได้เรียกให้บัณฑิตเข้ามาพบ
บัณฑิต ไหนเจ้าว่าเจ้าฝึกพูดภาษาต่างชาติมาเป็นอย่างดีแล้วอย่างไรล่ะไฉนเละเป็นโจ๊กเลยล่ะวันนี้ ข้าน้อยต้องขอโทษอย่างสูง ข้าขอโอกาสกลับไปฝึกปรืออีกครั้ง
บัณฑิตรู้สึกสับสนในจิตใจเป็นอย่างมาก
เหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ไปได้ สมองของเราเป็นอะไรไปเสียแล้วนะ มิปราดเปรื่องเหมือนเคย คิดว่าท่องจนจำได้เป็นดิบดีแล้ว แต่กลับลืมไปเสียหมด เห็นทีว่าต้องลองไปขอคำชี้แนะ จากท่านอาจารย์เฉินกุ้ยเซียง ที่เขาปัญญายุทธ์อีกสักครั้งแล้ว
เมื่อคิดได้ดังนั้น วันต่อมาบัณฑิตจึงได้เดินทางไปยังเขาปัญญายุทธ์อีกครั้ง
คารวะท่านอาจารย์
มีเรื่องอันใดอีกแล้วอย่างนั้นหรือท่านบัณฑิต
ข้าน้อยมีเรื่องข้องใจ ข้าน้อยพยายามฝึกปรือเรียนรู้ภาษาต่างชาติมาหลายเดือน แต่ไม่รู้เป็นเพราะเหตุอันใด เหมือนกับว่าข้าน้อยจดจำอะไรแทบมิได้เลย คำศัพท์ที่เคยคิดว่าจำได้แล้ว ก็กลับลืมไปเสียหมด
ท่านเรียนรู้อย่างไรอย่างนั้นหรือ
ข้าน้อยก็หมั่นอ่านตำราและท่องจำทุกวัน เหมือนอย่างที่เคยทำเมื่อครั้งตอนหัดอ่านเขียนหนังสือเมื่อก่อนนี้ แต่ครั้งนี้มิทราบเป็นเพราะเหตุอันใด จึงมิอาจจดจำได้ดีเหมือนก่อน
การเรียนรู้ให้แตกฉานนั้นจะเอาแต่อ่านตำรับตำราหรือเรียนจากครูเพียงอย่างเดียวไม่ได้ ท่านต้องนำความรู้นั้นไปใช้ไปปฏิบัติจริงด้วย จึงจะสำฤทธิ์ผล
เหตุใดเราจึงต้องนำไปใช้ไปปฏิบัติด้วยล่ะครับ
เพราะเมื่อเราได้ปฏิบัติ ได้คิด ได้แก้ปัญหา ก็จะเกิดเป็นประสบการณ์ การเรียนรู้จากประสบการณ์ คือวิถีแห่งการเรียนรู้โดยธรรมชาติของมนุษย์ เราจึงถนัดและทำได้ดีที่สุด ความรู้ที่เรานำมาใช้ประโยชน์ในชีวิต ส่วนใหญ่ก็มักมาจากประสบการณ์แทบทั้งสิ้น
การปฏิบัติคือการเรียนรู้ตามวิถีแห่งธรรมชาติ อย่างนี้นี่เอง ข้าน้อยจะนำไปปฏิบัติดู
เมื่อเข้าใจดีแล้ว บัณฑิตจึงได้ขอตัวลากลับ เมื่อลงจากเขาปัญญายุทธ์เขาก็ครุ่นคิดไปตลอดทาง
เราจะต้องนำความรู้ที่ได้อ่านและท่องจำมาไปใช้งานจริง แต่จะเอาไปใช้อย่างไรดีนะ
บังเอิญขณะนั้นก็ได้มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติสองคนเดินผ่านมา พวกเขาเดินเข้าไปหาคนขับรถม้าที่อยู่ใกล้ๆนั่น
คนขับรถที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนน่าสนใจมั่งช่วยพาพวกไอไปหน่อยไอจะเมารถอยู่ทั้งวันเลย
แต่คนขับรถม้าฟังที่นักท่องเที่ยวพูดไม่รู้เรื่อง
พูดอะไรก็ไม่รู้ถ้าเมารถก็อย่ามานั่งรถสิ No no เมารถไม่ใช่เมารถแล้วเมารถอันแรกกับเมารถอันหลังมันต่างกันยังไงล่ะ
เมื่อบัณฑิตได้เห็นดังนั้นจึงเดินเข้าไปหา
คนขับรถมาพวกนักท่องเที่ยวเขาอยากให้เจ้าพาเขาไปเที่ยวนะเขาอยากจะเหมารถเจ้าทั้งวันเลยอ้าวเหมารถหรอกหรือนึกว่าเหมารถแต่ว่าคุยกันไม่รู้เรื่องแบบนี้หากเขาพูดอะไรขึ้นมาอีกข้าจะทำอย่างไร จริงสินะข้าอาสาเป็นคนนำเที่ยวให้แก่นักท่องเที่ยวพวกนี้ก็ได้นี่นาจะได้ฝึกฝนพูดคุยกันไปด้วย
เมื่อคิดได้ดังนั้น บัณฑิตจึงได้เสนอไปว่า
คนขับรถมาเอาอย่างนี้ให้ข้าไปด้วยข้าจะช่วยสื่อสารกับคนต่างชาติพวกนี้ให้กับเจ้าเอง ดีเลยขอบคุณท่านมากเอาละพวกยูเชิญขึ้นรถได้เลยไอจะอาสาเป็นคนนำเที่ยวให้เอง Please get on
พวกนักท่องเที่ยวเมื่อเห็นว่ามีคนที่พอจะพูดภาษาของพวกเขาได้ก็ดีใจเป็นอย่างมาก
It's very good.
และแล้วบัณฑิตก็ได้พาพวกนักท่องเที่ยวไปชมสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่ง ซึ่งบัณฑิตก็ได้พูดคุยและแนะนำข้อมูลของสถานที่ที่ไปถึงให้พวกนักท่องเที่ยวฟังไปตลอดทาง แม้จะผิดๆถูกๆไปอยู่บ้าง
ที่นี่คือน้ำพุร้อนออนเซ็น เอ๊ะต้องพูดว่าอย่างไรนะ Water hot โอ้ hot spring Yes yes hot spring Bath for health โอ้ good hydrotherapy
Amazing!
ที่นี่คือสวนไม้เมืองหนาว Winter Garden ใช่ใช่ต้นไม้ที่นี่พวกยูเรียกว่าอะไร โอ้ เมเปิล เมเปิลชื่อเพราะดีนะ
Very fantastic!
การเรียนรู้ด้วยประสบการณ์เนี่ยรู้สึกดีจริงๆมิน่าเบื่อและสนุกกว่าการท่องจำเยอะเลย เหมือนได้รู้โดยไม่ต้องเรียน
พวกนักท่องเที่ยวอาศัยอยู่ที่เมืองนี้ต่ออีกหลายวัน บัณฑิตก็ได้พาพวกเขาไปยังสถานที่ท่องเที่ยว ร้านของที่ระลึก รวมทั้งร้านอาหารอีกหลายแห่ง จนถึงวันที่พวกนักท่องเที่ยวลากลับ
Thank you for your kindness. My pleasure. Please come back again.
You made our trip wonderful.
เฮ้อเสียดายจัง ได้มีโอกาสฝึกปรือภาษาแค่ไม่กี่วันเอง ช่วงเวลาสั้นๆแค่นี้ไม่รู้ว่าจะคืบหน้าได้มากแค่ไหน
และแล้ววันหนึ่งก็มีคนต่างชาติมาขอพบเสนาบดีเหมือนเช่นเคย เสนาบดีจึงได้เรียกให้บัณฑิตมาทำการเจรจา
ได้ยินว่าเจ้าพัฒนาภาษาต่างชาติขึ้นมากแล้ว ไหนลองไปเจรจาดูสิ ได้ครับ
บัณฑิตเข้าไปทำการเจรจาพูดคุยด้วยความไม่มั่นใจนัก
ที่เมืองของพวกไอกำลังเข้าสู่ฤดูหนาว ต้องการผ้าฝ้ายจำนวนมาก แล้วพวกยูมีอะไรมาแลกเปลี่ยนอย่างนั้นหรือ พวกไอมีเครื่องมือแพทย์ ยารักษาโรค อาวุธก็มี สนใจสิ่งไหนล่ะ เขาว่าอย่างไรบ้างบัณฑิต เขาบอกว่าเขามีเครื่องมือการแพทย์กับพวกยารักษาโรคแล้วก็พวกอาวุธอยากเอามาแลกกับผ้าฝ้ายของเราครับ ดีมากเลย เอาพวกเครื่องมือการแพทย์กับยูกยาก็แล้วกัน ส่วนอาวุธยังมิเอา ถามเขาสิว่าจะแลกเปลี่ยนกันอย่างไร
และแล้วการเจรจาการค้าก็เป็นไปได้ด้วยดี ก่อนจากไปพวกชาวต่างชาติก็ได้เอ่ยกับเสนาบดีว่า
ยินดีจริงๆ ที่ได้ทำการค้ากับเมืองของท่าน ข้าราชการของท่านยอดเยี่ยมมากๆ พูดภาษาของไอเก่งจริงๆ ขอบคุณที่ชม
เมื่อพวกคนต่างชาติกลับไปแล้ว เสนาบดีก็ได้เรียกให้บัณฑิตเข้ามาพบเพื่อกล่าวชมเชย
บัณฑิต วันนี้เจ้าทำได้ดีมาก สมกับเป็นบัณฑิตเอก ว่าแต่เจ้าทำอย่างไร ถึงได้พูดภาษาต่างชาติได้เก่งขึ้นกว่าเดิมอย่างมาก ทั้งที่หนนี้ก็มิได้ทิ้งช่วงห่างจากหนก่อนมาสักเท่าไหร่เลย ข้าน้อยเรียนรู้ด้วยวิถีแห่งธรรมชาติจากการปฏิบัติจริงนะครับ ต่อไปข้าคงต้องให้เจ้าช่วยสอนเหล่าบัณฑิตคนอื่นๆบ้างเสียแล้ว
บัณฑิตกลับมาถึงบ้านก็ยังรู้สึกแปลกใจที่ตนเองสามารถทำได้
จะว่าไปก็น่าแปลกใจเสียจริง ข้าท่องตำราเป็นปีๆ กลับเหมือนว่ามิได้มีความรู้และทักษะเท่ากับการได้พูดคุยกับพวกนักท่องเที่ยวเพียงมิกี่วันนี้เลย แถมยังจดจำคำศัพท์ต่างๆ ได้อย่างมิหลงลืม แต่ว่ามันเป็นแบบนี้ได้อย่างไรหนอ เห็นทีว่าคงต้องไปให้ท่านอาจารย์ช่วยไขข้อข้องใจให้สักหน่อยเสียแล้ว
เมื่อคิดดังนั้น วันต่อมาบัณฑิตจึงได้เดินทางขึ้นไปยังเขาปัญญายุทธ์อีกครั้ง
คารวะท่านอาจารย์
เป็นอย่างไร การเจรจาราชการราบรื่นดีหรือไม่
เรียบร้อยเป็นอย่างดีครับ
เช่นนั้น วันนี้ท่านมาหาข้าด้วยเหตุอันใดอย่างนั้นหรือ
ข้าน้อยยังข้องใจว่าเหตุใดข้าน้อยอุตส่าห์อ่านตำราท่องจำแทบเป็นแทบตาย สุดท้ายก็ลืม แต่พอใช้วิธีปฏิบัติจริง เพียงมิกี่วัน กลับจดจำได้ดีกว่าหลายเท่า วิถีแห่งการเรียนรู้โดยธรรมชาตินั้นบังเกิดผลเช่นนี้ได้อย่างไรหรือครับ
ท่านยังจำเคล็ดวิชาฟื้นความทรงจำที่ข้าเคยสอนให้แก่ท่านเมื่อครั้งก่อนได้หรือไม่
ข้าน้อยจำได้ เราสามารถฟื้นความทรงจำที่ขาดหายไปได้ จากสิ่งที่รายล้อมความทรงจำนั้น แล้วมันเกี่ยวข้องกันอย่างไรอย่างนั้นหรือ
สมองคนเรานั้นมิได้แม่นยำและจดจำสิ่งต่างๆได้อย่างยั่งยืนนัก การหลงลืมย่อมเป็นเรื่องธรรมดา หากอยากให้ความทรงจำนั้นคงมั่น เราก็ต้องเพิ่มสิ่งรายล้อมความทรงจำนั้นให้ได้มากที่สุด เมื่อเราได้ปฏิบัติ เราจะได้ตรึกตรองครุ่นคิด และได้ประสบสิ่งต่างๆ ทั้งรูป รส กลิ่น เสียง ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในขณะนั้น ความรู้ที่ได้จึงประกอบด้วยสิ่งรายล้อมมากมาย ภาพความทรงจำจึงชัดเจน ทำให้จดจำได้ดี แม้หลงลืมไป ก็สามารถปะติดปะต่อกลับคืนมาได้โดยง่าย ดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามา
เคล็ดวิชาฟื้นความทรงจำนั้นล้ำลึกกว่าที่ข้าน้อยคาดคิด บัดนี้ข้าน้อยเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้ว การอ่านแต่ตำรับตำรา หรือร่ำเรียนจากครูผู้สอนเพียงอย่างเดียวนั้น สิ่งที่ได้ก็เป็นเพียงแต่ตัวความรู้ที่ไม่มีสิ่งที่รายล้อมใดๆ ภาพความทรงจำจึงมิชัดเจน เมื่อหลงลืมไปจึงมิอาจกอบกู้กลับคืนมาได้ เช่นนี้เอง การเรียนรู้จากประสบการณ์ด้วยวิถีแห่งธรรมชาติจึงเป็นวรยุทธ์ที่ทรงอานุภาพยิ่ง
เมื่อท่านเข้าใจได้ดังนั้นก็ดีแล้ว ปัญญายุทธ์จากเรื่องนี้ ความทรงจำของคนเรานั้นไม่ได้มั่นคงนัก หากอยากให้จดจำได้ดี จึงควรผูกสิ่งที่อยากจดจำนั้นกับสิ่งอื่นๆ ยิ่งมากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำให้เราสามารถนึกหรือย้อนความทรงจำนั้นกลับมาได้ดีมากเท่านั้น การเรียนรู้ที่ได้ผลดีและมีประสิทธิภาพ คือการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ ซึ่งเป็นวิธีการเรียนรู้ที่เกิดมาพร้อมกับมนุษย์โดยธรรมชาติ การเรียนรู้จากการปฏิบัติ การนำความรู้มาใช้จริง จะทำให้เราได้คิด ได้แก้ปัญหา ได้ทดลอง และได้เห็นแง่มุมที่แตกต่างออกไป จึงทำให้แตกฉานและจดจำได้มั่น ดังนั้นเมื่ออยากเรียนรู้สิ่งใดให้สัมฤทธิ์ผล ควรทำให้อยู่ในรูปแบบของการปฏิบัติ หรือการใช้งาน จะได้ผลดีที่สุด อยากมีความคิดที่แกร่งกล้า ต้องฝึกปรือปัญญายุทธ์ โปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธ์ และ Facebook ปัญญายุทธ์
อันว่าน้ำย่อมเยือกเย็นและรินไหล
อันว่าไฟย่อมลุกลามและเร่าร้อน
อันว่าฝนย่อมชุ่มฉ่ำและเปียกปอน
ใจเอนอ่อนย่อมจืดจางเมื่อร้างรา ปัญญายุทธ์ ชุดช่วยคน ให้ได้หลุดพ้น ความทุกข์เข็ญ ปลุกปลอบใจ ให้ร่มเย็น ให้ได้มองเห็น ความเป็นจริง